โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ผม nonnea นะครับ วันนี้กับฮีโร่ MonkeyKing หรือลิงนั่นเองนะ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้เขาอาจจะมีอะไรกันหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> กลางสองนะ โอเคลิงผมจะมาเล่นเอ่อ combo กับกิมมอร์นะผมก็อย่างที่บอกกิมมอร์เขาปรับมานะแผ่นนี้ ก็อย่างลิงมันก็ออกได้อยู่แล้วนะ แต่ตอนนั้นลิงมันจะเป็นแบบกดแล้วคือเอาไว้ล้าง stun ล้างอะไรเงี้ยมันก็จะพิ้ว แต่ตอนนี้มันกดแล้วแรง กดแล้ว combo อะไรเงี้ย
เวลสามได้ไหมมีเมจ เวลสาม มันเห็นอยู่
โดนดูด damage ว่ะเฮ้ย อ้าวตายนะมึงอ่ะ
เน็ตแม่ตบสองเลย ยังแย่งเวลเลย
ก็อะไรผมจะเล่นเป็นกิมมอร์อะไรทำนองนี้แหละนะ อาจจะมีนูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแรมเพจน่าจะล็อกนี่ไง งัดไม่ทันนะเพื่อนแรมเพจเขาก็ปรับมานะ ใคร warp วะเพื่อน กี้ถ้าไม่ warp ผมได้แรมเพจนั่นนะ <laughs> มาเดี๋ยว ไม่ถึงก็ไม่ต้อง สังเกตนะว่าผมผมกดคนเดียวผมจะเล่น จะเล่นกลางเป็นหลักนะ
รูนบน เฮ้ยมันวิ่งไปหานายฮาวแล้ว
โอเคผมไปเอาดูกัน
นายฮาว นายฮาวกัด
เฮ้ยกดคนเดียวผมจะชอบเล่นกลางนะ
อันนี้อันนี้นี่นายฮาว
เพราะผมกลัวกลางพังไง นี่ผมก็ไม่รู้เขามีอะไรกันเขาโยนกันแล้วมั้งนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะทำเป็นกิมมอเลยกดมากิมมออะไรอย่างงี้เลย กดแล้วไป combo นะแล้วมันก็ติดพิษด้วยแล้วทำให้ combo เราแรงขึ้นด้วยแหละ เมื่อกี้มันเป็น combo เป็นชุดอะ ออกมาก็ไม่เสียหายอะไร ช่วยลด cooldown ด้วยก็ถือว่าดีมีประโยชน์เลยแหละ มายิงกูอีกทีดิ
My brilliance is blinding.
โน่นดู damage นี่หว่า ติดลบสิบเจ็ด อืมไอ้นี่มันเหลี่ยมเยอะว่ะ แล้วสไลด์เมื่อกี้สไลด์ไม่เข้าเลยวะ <laughs> โดนดู damage อะ skill หนึ่งเรามันจะบวกตาม damage ด้วยนะมันแค่สิบห้าเออเมื่อกี้เข้าแค่สิบห้า แล้วก็บวก damage เอามามาเมื่อกี้ผมกดสองไม่ติด ไม่ค่อยได้เล่นลิงเหมือนกันนะผมเนี่ย คอมโบนั้นทำไงวะ
โอ้โห
ลืมแล้ว
นี่แรง
คอมโบยังไงอะ <laughs> สองแล้วสาม ผมว่าผมยังลนๆอยู่อะ ขอตั้งตัวตั้งอะไรก่อนนะอาจจะยังแบบลนๆอยู่
Set 'em up and knock 'em down.
ตัดลูนก้อน โอ้ทีมเขานี่เลดเกมนี่กูจะคอมใครตายวะ แต่ละตัวดิมีนินจาตัวเดียวแล้วมั้งที่มันมองว่ามันบางอะ
เอาได้ปะล่ะ
คอมโบงั้นมันมันสองแล้วสามใช่ไหมสองแล้วหนึ่งหนึ่งสองสามพร้อมกัน หนึ่งแล้วก็สองสามเร็วๆอะไรเนี่ยกู ปกตินี่ทำแบบถนัดเลยอะ
โยนเป๊ปโยนโยนให้มันทีไง
ตอนนี้ <laughs> อันนี้กดไม่ติด นิ้วมันแข็งแข็งอะ
เฮ้ยโยนก็ได้
วาร์ปเรายังไม่มีเรายืนไปก่อน แต่บางจังหวะบางทีมันคอมแบบไหนได้ก็คอมคอมไปนะมัน บางทีมันก็หล่นไงเล่นลิงก็มันหล่น
The enemy is advancing.
เออติดแล้วติดแล้ว ล่างนินจากับแรมเพจเหรอ
นะ
เฮ้ยสวยนะเป๊ปโยนพอเปล่า
ตัวนึง
ข่วยเอ้ยโยนก็ได้แล้ว
A true Ursa warrior!
ผมทำเป็นซัพพลายใหญ่ดีป่าวะ อ่าเหี้ยติดคือ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
Regeneration.
ดูไว้ดูไว้ ใครก็ได้สักตัว ผมมาผมมา มึงเอาแทงอ่ะ อ่าเรียบร้อย ปิดโยนไปไปก่อนดีกว่า โอเค Warden ทีมเราใช่ไหม
The legend continues.
โอเคนินจาตาย
วิ่งมาหาหน่อย
You fight the bear, dig two graves.
โอ้ทันด้านี่ก็ถึก
สบายเลย
แต่ละตัว โอเคผมได้เป็นดาบแสงแล้ว
The enemy is advancing. The enemy is advancing.
มือมันก็ยังพอกดได้อยู่นะแต่บางทีบางจังหวะนิ้วมันแข็งนะเพื่อน <laughs> มันก็แค่กดสองแล้วก็สามเลย เออ
โยนไปไหม
โยนใส่นินจานะ
แรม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 มา แรมแรมแรมมานะ
ผมอยากได้นินจา รอดป่าวะเนี่ย
The enemy is advancing.
เข้าอย่างนั้นแหละ
ผมขอขึ้นเป็นซัพพลายใหญ่ก่อนมัน
แม่งเยอะชิบหายเลยเหี้ยเอ้ยจะเอาล่างกันหนา
รู้สึกมันบวกบ่อย กระดาษมันเท่าไหร่วะ
ลงไปดีไหมเนี่ย
โหสี่ร้อยแพงเหมือนกันนะ
นายมีโมกอยู่นะ
ร้อยยังไม่มีนะ แต่ตอนนี้มีโอ้ยเฮียอยู่มันกำลังจะพูดแล้วนี่ skill โผล่มา
เอามาเอามาผมโยนไป
ใคร โยนอีกแล้วเป๊ปมึงนี่โยนตั้งนานตั้งนานหลายรอบแล้วนะ เรียบร้อย
วนแตก
เอา
ตัน อ่า เรียบร้อย ผมโดนดู damage โอเค
The enemy is advancing.
พอเด่นมามาทันป่ะป้อมแตกก่อนปะเนี่ย
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
โอเค ได้อยู่
เฮ้ย
แรมเพจล็อกปะเนี่ย เล่นลิงต้องลนๆเข้าไว้นะเพื่อน <laughs> รูนล่างว่ะ ก็บ้านนี่ว่ะ เดี๋ยวต้องไปเล่นข้างล่างต่อ
The enemy is advancing. The Hellborn have overrun a Legion F O B.
ผมว่ามันมากลางแล้วแน่เลย
กลับปะ
ไล่มันไล่มันไล่มัน
Set 'em up and knock 'em down.
อ้าวมันล็อกบนเลย
ไม่มันล็อกบน
มึงล็อกใครวะ วอร์เดนวอร์เดน
And stay down.
ล็อกบน
กลัว
ล็อกเป๊ปล็อกเป๊ป
เลิกล็อกละ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไม่เอาจอกเกาะเอาดิ เล่นแรงอะ
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
ผมใกล้จะได้นี่แล้วเพื่อนกิมมอแล้ว เอาเอาให้ตายดิเออ
A true Ursa warrior!
หมา
And stay down!
แล้วนี่เป็นไรเนี่ยทุบแต่กูเนี่ย โอ้โหไม่ได้กดสะพายเลย ผมรู้สึกว่าเนี่ยต้องเล่น เป็น Demonic อะเพื่อนน่าจะเป็น Demonic กับ นูเออสองชิ้นนี้ กันไว้ด้วย damage ก็ต้องเป็น Demonic อาจจะเป็น Demonic จอเกาะก็ได้ Wind Walk อะไรเงี้ย ทีมเขามันมีแต่แข็งแข็งนั่นเลยอะ โอเคเราได้กิมมอที่เราต้องการแล้วเป๊ปเป๊ปเอาปะ
กำลังไปช่วยแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา
เข้าเลยอะ ผมเข้าไว้ก่อนก็ได้
ทันไหมเนี่ย
โยนไปเลยคอมไปเลย
And stay down!
เอาปะ
ไอ้นี่มันข้างหลังดีกว่าข้างหลังเล่นหลังเล่นหลังเห็นไหมเห็นข้างหลังปะ
รู้สึก
ไม่ไม่เออตาม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอานินจาก็ได้
แบงเลยวะ
เออเห็นเดินตามนินจาอยู่ เฮ้ยเขารับเต็ดว่ะ เฮ้ยนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมฮันด้ามาหลังเห็นไหมข้างหลัง
เห็นเห็นมาซ้อนนี่มาซ้อน
มันเอานกเดินดู มันจะทุบผมไปฮันด้า รอรอแรมเพจนะฮะ
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
แม่งล็อกไปเลยว่ะ
ล็อกมาแล้ว
เอาปะล่ะ
นิดเดียว
ตายไหมไม่ตายวะ
เฮ้ย ว่ากลับมาแล้ว
ไอชอได้ช่วยมัน
ไอสัตว์เอ้ยนิดเดียว
เออ ตัวหน้าสุด มันมีแต่ตัวแบบแท้งๆไงเฮีย ผมกำลังมา
ได้นะ
เอาให้ตายเลย
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
แรมเพจล็อกมาแรมเพจล็อกมา
แรมล็อก
เอาไม่ติดแท็บเหรอวะ
โอ้โห
The enemy is advancing.
ปิดโยนได้ปะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว จะได้เปิดตอนนายไอ้นี่ไงที่ชวนผมโยนบวกอยู่อะ เข้านินจา
อันนี้อันนี้กดคนเดียวป่ะเนี่ย
ใช่กับคนเดียว
ใช่ไหม
โอ้ยมันมันหนืด
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
มันหนืดจังวะ
กำลังวิ่ง
อ้าวโดนล็อกแน่อ๋อ
Ursa has gone kinetic.
มันแม่งเห็นตลอดเวลาเลยเมื่อกี้
แม่งเอ้ย
เรียบร้อย
ไอ้นินจานินจานินจา
โอ้ยแม่งเอ้ย
ผมไม่ได้โชว์แบบเต็มที่เหมือนกันแต่มันก็ได้ติดพงติดพิษ มันถามว่าแรงมันก็แรงนะ ก็ได้ติดพิษอยู่อะ แต่ทีมเขาแม่งเสือกเป็นตัวแท้งเยอะ <laughs> เนี่ย อย่างคอร์รัปเต็ดมันก็ยังถึกนะ ตัวเป็นคอร์รัปเต็ดเนี่ยมันออกของนิดๆหน่อยๆมันก็ถึกนะ มีหวาดหรือเปล่า แม่งวิ่งใส่เลยวะ
ล็อกมาแล้ว
ไม่ไม่มันปลดโนบาเดน ต้องมาไอ้
กำลังเดิน
พยายามเล่นตัวข้างหลังก่อนอะไอ้นั่นมันฆ่ายากไอ้ไอ้ชออะ อยู่กลางสองตัวรีบเล่นเลย นอนไล่ไปก่อนไล่นั่นไป ไล่ไปเลยยาวๆ
What a pimp.
มีใครมาเปล่า เชี่ยวอล์กว่ะ
กำลัง
เอาไปขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เออโดน
Collect your trophies.
เอาคลิปดิเพื่อน
ที
ขึ้นเลยผมดูรูนแป๊บ โอเคผมทำเป็นวินบล็อกแล้วก็น่าจะเดมอนิกแล้วก็นัวเพื่อนแค่นี้แหละที่คิดนะ จริงจะไม่ออกนะเนี่ยวินบล็อกมีในฮาวแต่เอาออกมาแหละ เดี๋ยวผมมาเอารูนแป๊บนึง คลิปหมดแล้วถอยก็ได้ เล่นโซนในป่าเอาก็ได้ จะมีใครมาข้างบนไหม โอ้ยคลิปเยอะด้วยอะ แต่ผมว่าตอนเนี้ยคอร์เตกับนินจาสองตัวที่มันบางนะ
มี
แล้วมันถอยทำไมวะนะนินจา ไปไปไปกดชาโดว์แล้วก็กลับมานี่ว่ะนินจามาเล่นต่อมาเอาคลิป
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
มันไปไหนวะ นี่คลิปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยสแต็กไว้เนี่ย ผมอยากไปหาเก็บแบบไอ้เอ้ยมันวาร์ปไปไหนวะนะอ๋อวาร์ปลง
I bet you're starting to like it.
เออไม่โดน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 ผม
จะตายอ่ะสองตัว
Set 'em up and knock 'em down.
เออ
สวยป้อมเลย
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
เอานะเอานะเอานะ มามาวิ่งมาวิ่งมา ไม่ถึงวะ เอาตีทิ้งไหม
The enemy is advancing. The Legion have overrun a Hellborn F O B.
นินจาจ๋า โอ้นูอ่ะเพื่อน ไม่น่าตาย เกือบตาย ได้แค่เกือบตาย แต่มันก็ไม่ตายนะ นูก่อนแล้วกันเพื่อน ของกันสักหน่อย เหมือนให้มาดูลิงโง่ๆไอหมาเนี่ยโคตรสโลว์เลยนะ ไอหมาทันด้าเนี่ยเกือบแล้วมึงนินจา
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
มันเพจจะเข้า
Here comes the conceit.
เอาเลยยาวๆ
โอ้โหเหี้ยทีเดียว
Ursa has gone kinetic.
ข้างบนมีหวาดนี่หว่า มันมีฟ้านะเพื่อน นี่ผมเล่นโดตาแล้วติดโดตาชอบแบบเนี่ยจะกดซื้อของแบบเออว่าเราจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮียเอลเดอร์ว่ะ
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
กระดาษมันโอเคเจ็ดร้อย
อ้าวละไอ้สัตว์ลืมดู
แต่เอาจริงมันดีนะมันกิมมอเล่นกับลิงอ่ะมันติดพิษด้วยแล้วคูลดาวด้วยคือดีอ่ะมีประโยชน์อ่ะออกได้ไม่เสียหาย
A true Ursa warrior!
โอ้โห
Then stay down!
เหี้ย
ถ้าไม่โดนดูด
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
damage นะ กีนูมาส่งไม่ทัน อย่างน้อยก็ต้องการแค่ว่าถ้าไม่โดนดูด damage นะเพื่อน ผมฆ่ามันได้นะ จริงๆก็ฆ่าได้นะตอนโดดโดดอีกทีแต่ตัวเราตายก่อน อ้าวเฮียกดผิดดิกดกิมมอ นึกว่าช่องวินวอล์ก ตัวม่วงเลย
The Hellborn barracks are liquidated.
มันทันด้าก็จะเอาผม ด้านล่างไป ดูดิ อย่างแรง
And stay down!
พี่เชี่ย
What a
แม่งพากูวน รอบเลยสัส
The Hellborn barracks are liquidated.
เฮ้ยอย่า
อ้าวคอนแล้ว
The Hellborn barracks are liquidated.
กำลังแบบ จะลองหน่อย ติดพี่ตายปิดหน้ากากติดพี่ตายนะนั่นไง <laughs> โอเคเพื่อนอ่ะ MonkeyKing กิ มอมานี้ผมเกมนี้อู้ยังแรง
The Hellborn barracks are liquidated. Set 'em up and knock 'em down. Two graves.
ไปแล้วผมฝากกดไลค์กด subscribe จะเจอกันใหม่คลิป ฝากกดไลค์กด subscribe มาเจอผมด้วยไว้เจอกัน ใหม่คลิปหน้าครับผม
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
ไปแล้ว บ๊ายบาย